เป่านี้ด้วย
เอาอีกทีดิเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึง
เอา แม่เก็บไว้ให้แล้ว
เออเอาไว้ไปจุดก่อนนอน
พอแล้วลูกเทียนมันหยดใส่เค้ก
เป็นเด็กดีนะคะ
น้ำลายเจ้าจะลง
เป็นเด็กดีนะคะ
ขนาดนะคะ
จุดไม่เป้า
เราไม่ได้อยากเล่นเราไม่อยากกินเค้กเราไม่ได้อยากอยากได้เค้กเราแค่อยากเล่นเทียน
มีอยู่ใส่ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
แล้วมันหยด และเทวดาทั้งหลายใคร
เป็นร่มโพล่มไทรของน้องลูกลูกหลาน
เมื่อไหร่เทียนในมือจะดับ อยู่ตรงนี้เลย
ผู้ตัดเค้กเป็นเนาะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
จุดไม่เป้า
เราไม่ได้อยากเล่นเราไม่อยากกินเค้กเราไม่ได้อยากอยากได้เค้กเราแค่อยากเล่นเทียน
มีอยู่ใส่ ต้องเอาออก
เอาออกเอาออกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
หนูก็เตือนให้พ่อกันเลยหนูบอกเลยเป่าเค้ก
เอา แม่เก็บไว้ให้แล้ว
เออเอาไว้ไปจุดก่อนนอน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
นะคะเพราะว่าจะขอเป่าอีกค่ะ
รอบสอง
เที่ยงบอกกินไม่ได้
เอา แม่เก็บไว้ให้แล้ว
เออเอาไว้ไปจุดก่อนนอน
แม่เตือน
ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆนะคะ
คุณย่า
งวดไหนงวดไหนก็อย่าให้
เมื่อไหร่เทียนในมือจะดับ อยู่ตรงนี้เลย
ผู้ตัดเค้กเป็นเนาะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
จุดไม่เป้า
เราไม่ได้อยากเล่นเราไม่อยากกินเค้กเราไม่ได้อยากอยากได้เค้กเราแค่อยากเล่นเทียน
มีอยู่ใส่ ต้องเอาออก
เอาออกเอาออกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
ต้องเอาออก เอาออกเอาออกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
ให้กินเลย
เป็นคนดีเด้อคุณป้าเด้อคุณป้าคุณป้า
ดูแลน้องๆ
เอานิสัต
เขาไม่ได้ถามเขาว่ามันคืออะไรคุณอ่ะคุณพูด สลิงเงียงลงเลย โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
นะคะเพราะว่าจะขอเป่าอีกค่ะ
รอบสอง
เที่ยงบอกกินไม่ได้กิน
ค่ะ
เมื่อไหร่เทียนในมือจะดับ อยู่ตรงนี้เลย
แล้วผู้ตัดเค้กเป็นเนาะ
เป็นคนดีเด้อคุณป้าเด้อคุณป้านะ
มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง
แล้วมันหยด
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายใคร
เป็นร่มโพล่มไทรของน้องลูกหลาน
ค่ะ
เมื่อไหร่เทียนในมือจะดับ อยู่ตรงนี้เลย
แล้วผู้ตัดเค้กเป็นเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
แล้วมันหยด
เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายใคร
เป็นร่มโพล่มไทรของน้องลูกหลาน
โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
พอแล้วลูกเทียนมันหยดใส่เค้ก
เป็นเด็กดีนะคะ
น้ำลายเจ้าจะลง
เป็นเด็กดีนะคะฉลาดนะคะ
โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
หนูก็เตือนจะเข้ากันเลยหนูบอกเลยเป่าเค้ก
แม่เตือน ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆนะคะ
คุณย่า
งวดไหนงวดไหนก็อย่าให้
แม่เก็บไว้ให้แล้ว
เอาไว้ไปจุดก่อนนอน
กินดอกเค้กเนี่ย เที่ยงจนกินดีแล้วเราก็ให้ลอง
โอ้ยโดนโดนนะออฟโดนนะออฟ ป้าป้าปาดแค่นั้นแล้วให้เด็กน้อยเขาปาดให้
เอา
เอาปาดให้ป้าหน่อยเร็ว
วันนี้วันเกิดป้าเตือนนะคะ ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆค่ะ
ฮะ อย่าแก้เอาเลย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 
แม่เตือน ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆนะคะ
คุณย่าเลยนะ
งวดไหนงวดไหนก็อย่าให้
ฮะ อย่าแก้เอาเลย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 
โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
นะคะ เพราะว่าจะขอเป่าอีกค่ะ
เที่ยงบอกกินไม่ได้กิน
เอานิสัตว์
เขาไม่ได้ถามเขาว่ามันคืออะไรคุณอ่ะคุณพูดสลิงลงเลย
แม่เตือน
ขอให้ป้าเตือนมีความสุขมากๆนะคะ
คุณย่าอะไรนะ
งวดไหนงวดไหนก็อย่าให้ ให้กินเลย
เป็นคนดีเด้อคุณป้าเด้อคุณป้ารักษาดูแล
กินดอกเค้กเนี่ย เที่ยงจนกิน ดีแล้วเราก็ให้ลอง
โอ้ยโดนโดนนะออฟโดนนะออฟ
กินดอกเค้กเนี่ย เที่ยงจนกิน ดีแล้วเราก็ให้ลอง
โอ้ยโดน โดนนะออฟโดนนะออฟ
โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
เรียนหนังสือมันต้องมีปัญญาเฉียบแหลมนี่เรา
บอกให้แจ้ง ฮะ แจ้งแต่อันนี้
เอาเลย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 
อ่ะเป่าเป่าเป่า เออโอเคเป่านี้ด้วย อีกทีนึง อีกทีนึง ปาดออกก็ได้ค่ะ เอาเอาแล้ว อ่ะเป่าเป่าเป่า เออโอเคเป่านี้ด้วย อีกทีนึง อีกทีนึง
เอาออกเอาออกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้
เดี๋ยวเพิ่ง
เอาออกเอาออกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้
เดี๋ยวเพิ่ง
เอาออกเอาออกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกให้
เดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะเป่าเป่าเป่า เออโอเคเป่านี้ด้วย
เอาไว้ไปจุดก่อนนอน
ค่ะ
เมื่อไหร่เทียนในมือจะดับ อยู่ตรงนี้เลย
แล้วผู้ตัดเค้กเป็นเนาะ
เอาเป่าอันนี้ด้วยเป่าเป่า
แม่เก็บไว้ให้แล้ว
เอาไว้ไปจุดก่อนนอน
กินดอกเค้กเนี่ย เที่ยงจนกิน ดีแล้วเราก็ให้ลอง
โอ้ยโดน โดนนะออฟโดนนะออฟ
มา
หนูกับป้าเตือนจะเข้ากันเลยหนูบอกเลยเป่าเค้กเดี๋ยว หนูกับป้าเตือนจะเข้ากันเลยหนูบอกเลยเป่าเค้กเดี๋ยว
โอ้ย
เค้กรสอะไรคะ
มันก็ไม่ดับแล้วใช่ไหมของ
รสช่องค่ะ
อ๋อรสช่อง
อืม
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
นะคะ เพราะว่าจะขอเป่าอีกค่ะ
รอบสอง
เที่ยงบอกกินไม่ได้
ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
พอแล้วมันหยดมัน
อ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายใครมวยตี
ร่ำรวยร่ำรวย เออเป็นร่มโพล่มไทรของน้องนุ่งลูกหลาน
ให้ ให้เด็ก
เป่าเป่าเป่า
เอาแล้ว ให้มันหมด
นี่นี่นี่เป่านี่เร็ว
เอาหนึ่งสอง
เอาเป่าเร็ว
ย่าเป่าได้
เอาเร็ว
ย่าเป่า